อีกแล้วนะกับช่องบ่าวซ่อน ชาแนล นะ มาเล่นกับอ้วนนะฮะ อ้วนตึม อ้วนตึมเนี่ย อ้วนตึม หัว เบิ่ง ดูได้ข้างหลังนี่ อุปุ <laughs> โอ้ย โอ้ย บูลลี่ก็บ่ได้ <laughs> เดี๋ยวมองโลด โอ้ย ตึนตึน ตึน ว่าทำไมงงงหงอยนี่เนี่ยอ้วนฮะ ทำตาให้มันร่าเริงหน่อยแล้ว อ้วนเนี่ย อ้วนหน้าเดียวเนี่ย หน้าเดียวอยู่บ่เนี่ย ชื่อๆ ชื่อๆ บ่เนี่ยฮะ แลบลิ้นโชว์เร็ว เออ แลบลิ้นโชว์ โอ้ย <laughs> ฟินเลย โอ้ย โอ้ย อ้วน อ้วน อ้วนฟินค่ะ อ้วนสนุกค่ะ กูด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  เสียงหมูใช่ไหมเนี่ย ฮะ โอ้ โดนแกล้งก็ มันไหม ฟินไหมเราอ่ะ โอ้ สนุกใหญ่เลย ดึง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  ฮะ เมื่อวานนัดกันกับพี่โนนะ บอกพี่โนบอกว่า 6 โมงนะฮะ เข้าบ้าน น้องก็ 6 โมงจริงๆ นะครับ วันนี้บอกให้เข้า 5 โมงเย็นนะ ว่าจะเข้าไหมนะ รอดูนะฮะ เอ้ย อ้วนเอ้ย อ้วนอะไรมันอ้วน อ้วน อ้วน อันนี้ก็หน้าเดียวมา โอ้ย เบิ่ง แดดแรงมากนะครับ ตัดแป๊บเดียวนะครับ เครื่องตัดหญ้าก็ร้อนนะ มาตัดนานไม่ได้นะฮะถ้าเครื่องร้อนแล้ว เราก็เพิก พอ จักรจี้นี่ จักรจี้เนาะอ้วนนะ อ้วนเนี่ยอ้วนเนี่ย เบ้อ อย่ามากัดกางเกงเฮา กางเกงยังขาด เฮ้ย เฮ้ยโอ้ยโอ้ย ขนุนก็ โอ้ย อันนี้ก็อยากให้เกาหลังให้ โอ้ยพลเมียนเพิ่น ผมอยากสบาย เอาเอา เอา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  เอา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  โอ้ย เกาผมด้วยครับ อ้วนก็อยากให้โดนเกาบอกอ้วนเอ้ย ไม่รู้จะเอาใจตัวไหน <laughs> รับมือไม่ทัน แล้วก็นี่มีมาอีกแล้วหนึ่งตัว ฮะ เอาดูดู มันจะทำอย่างไรโอ้ย ยิ้มรอเลย ทำไมยังไม่เกาอ้วนอีก เอาเอาเอา โอ้ย อยากให้เกาหลังให้ จะเอาซิดขนาดนี้แล้วบ่เนี่ยฮะ แม่ไอ้ แม่อ้วนเด้แม่อ้วนก็อยากให้เกาหลังให้เด้ น้าอ้วน อ้วนว่าไงหืม หนุกไหม เอาเอา โอ้ ดันมือออกนี่เชียร์รู้จริงๆเลยเราเนี่ยฮะ ฮะ โอ้ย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  โอ้ยเอาเอาเกาหลังให้ก็ได้อ่ะ อุ้ย ไอ้อ้วนอะไร อ้วนเอ้ย เสียใจด้วย ไอ้ตัวเสียบนี่ กวน เดี๋ยวเกาหลังให้แม่อ้วนก่อนเบิ้ง เบิ้ง เบิ้งเบิ้งเบิ้ง ลูกก็มาขวาง <laughs> โอ้ย ที่ดันออกยังมือนี่เอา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  โอ้ย ผมก็อยากให้เกา เอาอ้วน มาทีละสอง ทีละสองเลย โอ้ย มาทีละสองเลยอยู่นี่ โอ้ย โอ้ย ติ๊ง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  โอ้ย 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 นี่ อะไรครับ มีอะไรฮะ ฮะ โอ้ย โอ้ย ผมก็อยากโดนเกาครับ ยิ้มหล่อๆ สิ ยิ้มหล่อๆ มันหล่ออยู่หรือยังเนี่ยเรา โอ้ย มันคือมาเท่แท้เนี่ย ฮะ หล่อแล้ว โอ้ย หำหนึ่งหำน้อยเอ้ย หำน้อย ไม่ยินว่าเขาเรียกนะ ฮะ <laughs> โอ้ย ยิ้มหล่อแล้ว อะไร โอ้ย <laughs> เอา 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 โอ้ย อยากให้กอด เอามา โอ้ย คุณเอ้ย เฮ้ย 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 โอ้ มา ดูสิจูเนียร์เนี่ย นอนน่ะ ใครเข้ามาก็อย่าลืมนะฮะ ทุกท่านนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะฮะ ช่องบ่าวซ่อน ชาแนลนะ ผมก็ขออนุญาตนะฮะ ลงคลิปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ที่คลิปหน้านะฮะ สวัสดีครับ